มีเพื่อนกันอยู่ 3 คนนะ มีพี่ไทย มีพี่ออสเตรเลีย มีพี่สหรัฐอเมริกานะ ก็ได้นั่งเครื่องบินไปเที่ยวกันนะ ในขณะที่นั่งเครื่องบินก็นะ พี่สหรัฐก็เริ่มก่อนเลย บอกไอ้ไทยมึงเชื่อไหมเนี่ย กูยื่นแขนออกไปแล้วกูชักมือเข้ามานะ กูรู้ได้ทันทีว่าถึงประเทศไหน พี่ไทยกับพี่ออสเตรเลียก็ถามว่า เอ้ย แล้วมึงรู้ได้ไง นี่ไง กูยื่นเข้ามาเนี่ย ตอนเนี้ยถึงประเทศสหรัฐแล้ว เพราะว่าขนนกอินทรีติดมือมา แน่ อวดสรรพคุณของประเทศตัวเองนะไง สัญลักษณ์นกอินทรีไง สหรัฐ ก็พอเดินทางไปเรื่อยๆนะ ไปสักนะ พักใหญ่ๆนะครับนะ ก็พี่ออสเตรเลียเอามั่ง แล้วพวกมึงเชื่อไหมว่าเนี่ย กูยื่นแขนกลับมาเนี่ย กูรู้ได้ทันทีว่าตอนเนี้ยถึงประเทศออสเตรเลียแล้วนะ พี่ไทยก็ถามทำไม ก็นี่ไง เนี่ย ขนจิงโจ้ติดมือกูมา นี่ถึงออสเตรเลียแล้ว พอไปได้สักพักพี่ไทยเอามั่งเนี่ย เอา <laughs> พี่ไทยบอกนะ เนี่ยกูรู้ว่าถึงประเทศไทยแล้ว พี่สหรัฐกับพี่ออสเตรเลียก็ถามว่าทำไมมึงรู้ได้ไง ก็นี่ไงเนี่ยช่วงที่กูยื่นแขนออกไปแล้วกูยื่นกลับมาเนี่ยกูรู้ได้ทันทีว่าถึงไทยแล้ว ทำไม ก็นี่ไงแหวนกับนาฬิกากูหายไปแล้ว